ตอนนี้ตีสองค่ะ
ตีสองเท่าไหร่ครับ ขอเวลาครับ ครับ คุณภาพนาด้วงนะครับ ไปเลย
เลยค่ะ
อ่ะเป็นไงสาวๆสาวๆพร้อมไหมลูก เออ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไร
ฟาดนะ โอ้ยตื่นมาทำภารกิจแต่งหน้าเด็กน้อยค่ะ
เราตึเรามาวันนี้ เรามาตอนตีไหน
ตอนนี้ตีสองค่ะ
ตีสองเท่าไหร่ครับ ขอเวลาครับ
ตีสองสี่สิบเก้าค่ะ
ตีสองสี่สิบเก้านะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ โอ้ วันนี้เราจะไปเดินขบวนพาเหรดกีฬากลุ่ม คุณภาพทุ่ง คุณภาพทุ่งฝนพะนะ <laughs> คุณภาพนาด้วงนะครับ ไปเลย ขบวนกำลังจะเริ่มนะครับ เป็นไงครับ พร้อมเดินไหมลูก พร้อมไหม <laughs> อ่ะเป็นไงสาวๆสาวๆพร้อมไหมลูก เอ้ย ไปนะครับ
เยี่ยมตา ผมเยี่ยมตา ผมเยี่ยมตา
อุ้ย เป็นไงนะ มีการทวงเงินกันแล้วนะครับยี่สิบบาท <laughs> พร้อมไหมคะ พร้อมไหม พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พร้อมไหม พร้อมมากค่ะ หนูพร้อมไหมลูก อุ้ยกองไม่พร้อมเลยค่ะ กองไม่พร้อมเลย เราไปดูขบวนอนุบาล อนุบาลน่ารัก อนุบาลน่ารักมาก อ่ะผีตาโขนตัวที่หนึ่งหันมาหน่อยแหม อ๋อเจ้าอย่าทำหน้าบูดสิ ตัวที่สองว้าตัวที่สาม <laughs> อันนี้ขบวนนักกีฬาของเรานะครับ นำทัพโดยแม่โป แม่โปมสาม มีฟอร่านำทีมนะครับ ฮอนแดด เออ เป็นไงคะเออเหรอ
อย่าเลย อย่าพบหนู
จับหน้าคนนี้ค่ะ ใครกลัวเราก็จะจับ คณะคุณครูพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะอุ้ยอุ้ย ขบวนนักกีฬาเลยเด้อ
ผู้ถือป้ายอุดรนั่นเองค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายภาคภูมิมณีศรีเด็กหญิงวันธัญญาบุญทีตามมาด้วยผู้ถือพานพุ่มนะคะเด็กชายพงศกรศรีบุรินทร์และเด็กหญิงสิริการชมเชยผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายจอมทัพโยทุมและเด็กหญิงออมปรียาปราดมนตรี ตามมาด้วยขบวนธงนะคะและดรัมเมเยอร์ รวมไปถึงขบวนนักกีฬานะคะตามแนวคอนเซ็ปต์ของสิงโตโขนนั่นเองนะคะโดยโรงเรียนบ้านโพนสว่างวังเย็นนะคะจะเน้นศึกษาอย่างมีคุณภาพ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะคะเป้าหมายให้นักเรียนมีความรู้ผู้คุณธรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยอนุบาลน่ารักนะคะน่ารักจริงๆนะคะถือป้ายมาก็น่ารักแล้วนะคะเป็นขบวนของดรัมเมเยอร์ตัวน้อยเดินตามเพื่อนมาเลยลูกเดินมาเลยค่ะเดินตามเพื่อนมาเลยนะคะ เดินตามเพื่อนมาเล ย และปิดท้ายด้วยคณะครูนะคะ ผู้ทำให้เกิด ขบวนสวยๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะตามมาด้วยขบวน นักกีฬาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองแคนนะคะโดยการนำของครูใหญ่พันตำรวจตรีจอมพรมลาผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายธนกฤษดวงแก้วเด็กชายอภิวัฒน์ภักดีอำนาจผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงสรินทิพย์ผลประเสริฐเด็กชายอัศเดชอมะตะโลผู้อัญเชิญพานพุ่มเด็กหญิงกัญญานิกรเดชแสง